อ่าสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮากลับมาในหลักสูตร อ่าหลักสูตรอัน บทลำใส่แคนนะคะเนาะลำใส่แคนนะคะแคนก็คือ อ่าแต่ปูแต่ปู่แต่พ่อแต่แม่นะคะเป็นดนตรี อ่าศาสตร์ของหมอลำแต่ได้เนาะค่ะอันนี้คือเสียงถ้าได้ยินเสียงแคนแล้วเพิ่นก็สิฮู้ว่าเป็นมีหมอลำแต่กี้เนาะบาดนี้สมัยใหม่สมัยนี้ก็ถ้าได้ยินเสียงกลองเสียงฆ้องเสียงกีตาร์เสียงเบสเขาจังเอิ้นว่าหมอลำอืมบาดนี้คู่มือนี่มันก็สิสูญหายไปนะคะก็อยากให้เด็กน้อยได้ฮู้ว่าเออลำใส่แคนเป็นแบบใดเอออ่าเฮาหาเฮาได้เอาไปใส่ อ่าเวลาที่มันจำเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยากฟังลำใส่แคนเพิ่นอยากอันนี้จังซี่นะเออเฮาก็พอได้ลำให้เพิ่นฟัง อืมแล้วก็ฟังหัดฟังคีย์แคนหัดฟังจังหวะ เนาะเออใบเตยใบเตยไปแล้ววันนี้ก็มีฟ้าใสนะคะฟ้าใสต่อฟ้าใสเฮา อาจารย์แถม ขอบคุณอาจารย์แถมน้อยหมอยแซมดากนะคะ <laughs> โอ
โอ
โอละนอ
ละนอ
เอาไหม โอละนอ
เอาเอา โอละนอ
มาคือไหลเทวานี่ โอละนอ
อ๋อ อ๋อ
มันตำบ่
ต่ำบ่
ตำเอาแค้นดวงไม้เบิ้งแค้นหน่อยก็นี่
โอละนอ
ต่ำบ่
อุ้ย
ต่ำบ่
ตำบ่
เออ
สิขึ้นนี้อยู่สูง
คืนกระฮักได้แล้วเจ้าคอยว่า
ให้หนูคืนซะ
คอยว่าเจ้าคืนฮักเลย เออ ฟังเบิ้ง โอละนอ
โอละนอ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ อืมบางอันมันมันต่ำ
เอาแล้วจังว่าขันสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุพุทธรัตานัง
สาธุ
ธัมมรัตานังสังฆรัตานัง ล้วนแต่นอผู้ทั้งตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้จงมาปกมาบาง จงมากังมาเลือ
มา เหลื่อม มา
มาเหลื่อม ยามลำรอ โอ้ย ละโน พระคุณเอ๋ย
ละแม่นว่า
ละแม่นว่าคุณอ้ายคันสาธุเด้อข้าจะยอมมือไหวคุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสาลาโนอาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าทวินไว้วางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์อปองขออาจารย์สั่งไว้ให้เติมตั้งเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมน้ำข้าเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยามเบายาจนอีกจังหนึ่งฝูงผู้คนมานี่คณะหน้าหน่อยใหญ่ภายได้ยินเกาอยู่อ้องข้างโอโอนำพอนั้นแล้วเขาให้จำใจน้อมถนอมคุณเพียงพางบางทีเด้อบางทีเด็กนมน้อยสาวเสแก่สมพอนั้นแล้วขอให้จิตกระจอดลมหลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อ นั่นเด้อคุณพระสงฆ์องค์การมีหมู่สามเณรน้อยอย่าหลงขี้เยี่ยมไปเตรียมตัวทุกที่ในเด้อพอในคณะมือนี้สิลำแย่งแข่งขันพุทธนาคน้ำมวนอยู่ในดินอีกคุณสินนี่สนอคุณทำเวทมนต์คนตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมโตทุกสิ่งบิงกะลาบาเจ้าดังเงาอรหันวายทุกสั้นคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารโนโจเนนมุดเห็นอยู่ในธรรมพระสยามผู้นั้นเวสภูมิเป็นใหญ่มือมีเด้อข้าประดับดอกไม้ผู้สาไว้แก่นธรรมทุกศิลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์ขอให้มานิมิตแห่งตนโตขาคุณครูบาสารโนคุณอ คุณอขอให้นำมาซอยยาได้โตกตำต้อยถอยลาทาสี
แม่เขามาเบิ่งแม่เขามาเบิ่ง
ถอยลาทาสี
สวัสดีแม่น้องใบตองด้วยนะคะเดี๋ยว แม่กุ้งสีทรงไห้เด้อมือนี้ยากเบิดมือแม่ <laughs> ขอประทานอภัยนะคะ เอายังอีก
ก็แม่นว่า เดี๋ยวเห็นหนัก เกี่ยว
เกี่ยว ดีละ แม่นมา
คุณอายขันเหลียวเห็นหน้าบ่าวบ่มาฟังลำสงามโกงามคอง
นายขันเหลียวเห็นหน้าเผาผู้มาฟังลำสงามโกงามคอง
งามของและเทเดชายเอ่ยมีผู้จองแล้วบ่ขอเกี่ยวแน่ชายแสนเสียดายลูกชายของใครอยู่บ้านไหนน้องขอไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนน้องนี่เป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาหวานฉ่ำมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี่มีก็มีอยู่บ้านมากลัวยานซ้ำแฟนขอโทษแทนนะหากแฟนคุณมีนอรักพี่จึงได้มาขอวอนวอนหลายแท่บ่เหลียวแลมาลำหรือน้องเป็นหมอลำอาชีพพ่อสำนีโตเจ้าบ่สนลอ
พ่อสำนีโตเจ้าบ่สนลอ
ซอคนมาตั้งแต่นั้นนานรอซอคนมาตั้งแต่นั้นนานโอสงสารนางลำจังผู้มาบอนเกี่ยว
เตนานนานโอสงสารนางลำจังผู้มาว่อนเกี่ยว
ใจเดียวไม่มีไรรักใจเดียวไม่มีไรรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของน้องยังโสดในโปรดเถิดคุณพี่คะน้องไม่มีปริญญาจากประสงค์มาเรียนลำ
คุณพี่ข้าน้องไม่มีปริญญาจากพ่อส่งเรียนลำ
จบสันต่ำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีน้องรับพี่หรือหากบ่พอใจใกล้หรือไกลก็เป็นไทยเหมือนกันรัก
หรือไกลก็เป็นไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกใจจะให้นอนกิน
กับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายจะให้นั่งนอนกิน สินสมสางมูลมั่งแต่เก่านางสิมอบให้เจ้าเบิดเกียงสุอันทางเดิมพี่จังว่าทางน้องนี่ย่านแต่พี่มีเมียย่านแต่เสียของดีให้พี่ชายไปจอย เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าหากเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี
เมียพี่ต้องมา
ลำนี่ก็รีบรำเสียเอาลำนี่ก็รีบรำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เมาก็รีบเมาเสีย
มาผู้ก็ได้เมาเสีย
เอาเมานี่ก็รีบเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า
ฮึด
ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่มาโอคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนเบียร์หรือเหล้าเป็นของเมากินมวนอย่าชวนบ่าวขังหัดไปเมื่อบานแต่งดองไปเมื่อบานแต่งดองสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้น
ฮึด
นา
โอ้หมอแคน เออหมอแคนเมื่อยล่ะพี่น้อง อ่า เอาไว้ซ้ำนี่ละเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าฟ้าใส <laughs> น่าได้พอดีพอดีหมอแคนเพิ่นนะอ่าหมอแคนเพิ่นได้เดินทางมาเพิ่นสิเมื่อจักหน่อยเพิ่นสิไปทำงานเนาะค่ะขอบคุณอาจารย์แถมหมอยแซมดากนะคะขอบคุณที่มาเป่าให้น้องๆนะคะวันนี้นะคะก็ขออ่าที่มาเป่าให้น้องๆฟรีๆนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่สวยขี้ใจ
<laughs>
โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า